วันนี้นอกจากเรามาถ่ายงานแข่ง Drag Commander แล้วเราจะมาพาเพื่อนๆชม Honda Integra dc2 นะครับ All Wheel Drive B Series นั่นเอง ก็ถ้าใครตามอยู่ก่อนหน้านี้ที่เราไปถ่ายตอนที่เขาประกอบเกียร์กันนะครับ ก็คือรถพี่เคนของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับสำหรับ Honda คันนี้นะครับ Integra คันนี้ลงเก้าเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเป็นแก๊ง <laughs> เย็นเลยเป็นแก๊ง พาเพื่อนๆชมคันนี้จริงๆเราไปถ่ายตั้งแต่วันที่ประกอบแล้ว เนี่ยทีมงานที่นี่เท่ปะ ดูใส่เสื้อดินั่นแหละเก๊ก
เสื้ออะไรบอกเขาด้วยเสื้ออะไร
<laughs> นี่เราอยู่กับพี่มาร์ทแล้วพี่มาร์ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน
นี่
<laughs>
เป็นตัวขี่ของ ดี ซี ทู คันนี้เนาะ
ไม่ไม่ให้ตัวขี่คือไม่ไม่มีใครขับเหมือนกันเกี่ยงกันมาก็คือเหลือคนเดียวแล้วต้องเอาเอง
<laughs> เจ้าของไม่หวดเหรอคันนี้
เจ้าของไม่เอาลองลองนั่งก็ไม่ยอมลองนั่ง
หรอ
เจ้าของไม่เจ้าของเขาไปขับรถพวก จี ที สาม อาร์ เอส แล้ว
อ๋อไม่เอาแล้วนะ
อ่าอย่างนี้เขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่ไหวเขาไปขับ จี ที สามดีกว่า
นี่แล้วตอนแรกคัน ดี ซี ทู ที่พี่คุยกับ เจ้าของเขาเนี่ยคอนเซปต์คือยังไงบ้างคันนี้
คันนี้เนี่ย ประกอบเป็นสีแดง
อืม
ซื้อ ซื้อต่อบังฮิตอีเวนต์ช็อปมาคันนี้เป็นเครื่อง
อืม
B
อืม
ตอนนั้นก็ทำเป็น เอ็น เอ ไปก่อน เอ็น เอได้ทำสองอู่
อืม
เอ็น เอ ทำกับกาลาดโมเทคมารอบหนึ่งแล้วก็มาทำกับพิตตี้รอบหนึ่ง
อืม
พอทำ เอ็น เอ อ่ะทำกับพิตตี้มาวิ่งสนามเดียว Honda Day น่าจะเป็น Honda Day เจ็ดนะ
อ่า
วิ่ง สิบสาม หก ครั้งเดียวเลยเพิ่งแตะพื้น
อ่า
จูนมาสองร้อยแปดสิบเจ็ดม้า
อ่า
เจ้าของเขาไม่โอเคไม่พอใจ เขาก็เลยแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่เสนอมาอยากทำไหมตอนนั้น
โอ้ อ่า
ตอนที่เริ่มโปรเจกต์ขับสี่ตอนนั้นมันยังใหม่ๆอยู่ด้วย
อ่า
ตอนนั้นก็ยังยังแบบว่ายังไม่มีใครทำมีแค่พี่ตี้ทำคัน เอช วาย บี เป็นขับสี่ยางนิ้วยางนิ้วคันเดียวตอนนั้นก็เลยเริ่มสั่งของกันเพราะว่าของเราสั่งนอกหมด
อ่า
ของกว่าจะมาก็ประมาณเกือบเกือบปีเหมือนกัน
อืม
ครับพวกเฟืองท้ายพวกหัวหมู billet อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็เพลาข้างพันม้าอะไรเงี้ย
แล้วคือตอนแรกเราคุยโทโบเสร็จก็คือเป็น
เป็น street
เป็น street
แต่คุยกันที่ street ก่อนเพราะว่าเทอร์โบเราเลือกไซส์เล็กไง
อืม
เทอร์โบเราก็เลือกประมาณไซส์ จี สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ตอนนี้เราเป็นใช้ garett ตัวไหนครับ
จี สามสิบ
จี สามสิบ
อืม
แต่ตอนแรกที่พี่มัดคุยกับตาเคนเนี่ยคือหมายถึงว่าจะเอา all wheel drive โทโบเลยหรือว่ามาเป็นโทโบก่อน
ตอนแรกเขาก็เลยถามว่ามีอะไรที่อยากทำเราก็เลยเราก็เลยเสนอไปว่าลองทำ B ไหมเพราะว่า B อ่ะบ้านเรายังไม่มี
อ่า อ่า
ตอนแรกเราผมว่าตอนแรกใจคือเปลี่ยนเชียร์เป็น K นะ
อ่า
แต่เจ้าของเนี่ยเขาชอบเป็น B เขาอยากให้เป็นเครื่องตรงรุ่นเขา
อ๋อ
อยากเป็น body ตรงรุ่นเครื่องตรงรุ่นแล้วก็ทำอะไรก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
เราก็เลยเสนอคุยกับพี่ตี้ก็เลยเสนอโปรเจกต์เป็นเทอร์โบขับสี่ไป
<laughs> คันนี้ก็เลยยาวเลย
แต่พอทำไปทำมาสักพักไปลองวิ่งเจ้าของไม่พอใจเจ้าของ ก็เลยให้ทำเป็นเป็นรถเป็นรถแข่งเลยแต่ว่าก็ยังยังคงความสวยยังเป็นมิติรถบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รื้อเยอะ
อืม คือก็ต้องแรงด้วยแล้วก็สวยด้วย
อ่าขับได้อะไรเงี้ยก็ยังใช้งานได้แอร์เพิ่งถอดไปก่อนมีแอร์อยู่
อ้าวอ๋อเหรอออกไปแล้วเหรอ
แอร์เพิ่งถอดเมื่อวานเพราะว่าเราเปลี่ยนมามาวิ่งรุ่น
อ๋อ
Pro ไงก็เลยอยากได้น้ำหนักเบาหน่อย
อืมคือ
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีแอร์
รอบนี้กะเอาเวลาเต็มที่เลย
ก็ตั้งใจทำที่สุดก็เท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นนะก็ต้อง
เพราะคันนี้นี่สีก็ทำชุดใหญ่ที่พี่มาศเลยอะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนเป็นสีแดงแล้วเขาเปลี่ยนสีเขาอยากได้เป็นแบบทรงเมกาเมกาหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยดูดิ อืมเปลี่ยนสี อ่าคันนี้จำไม่ผิดจะเป็นเทา เอส สองพัน
อ่าใช่เจ้าของเขาเลือกสีมาเอง
อ่าล้อเป็น ที สามสิบเจ็ด เนาะแล้ว
ใช่
step เครื่องอ่ะพี่มาร์ท
เครื่องก็
ทำอะไรไปบ้าง
เครื่องคันนี้ก็จะเป็นท่อล่างก็จะเป็น บี สิบแปด
ครับ
อ่าข้อเหวี่ยงเดิม หนึ่งพันแปดร้อย ลูก แปดสิบสี่
อ่าฮะ
ก้านเป็นเมลเล่ แล้วก็มีปลอกเป็น แอล เอ Sleeve
อ๋อคันนี้ทำปอกเรียบร้อยหมดแล้วอาจารย์ตี้จัดการให้
ใช่ ใช่ท่อนบนก็จะเป็นสปริงวาล์วรีเทนเนอร์เป็นฝา เป็นฝา ซี เอ็น ซี
แล้วแคมอ่ะพี่คันนี้
แล้ว คันนี้เป็น Skunk Pro หนึ่ง
อ๋อ
ยังเป็นเทอร์โบก็ใช้ Skunk Pro หนึ่งพี่ว่ายังโอเคสตาร์ทเดินเบาได้อะไรได้
แคมก็ยังไม่ได้แบบเป็น วี เทค Killer อะไรพวกนั้น
อ่ายังไม่ custom อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือยังพอแบบสามารถไปใช้งานได้อยู่
ได้สตาร์ทเดินเบาได้ไม่ไม่เดินหอบไม่เดินรอบเดินเบายังยังยังต่ำได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็วีเทค ก็ยังทำใช้งานอยู่
วีเทค ยังใช้งานอยู่ก็คือเผื่อไว้แบบขับเล่นได้บ้าง
ใช่ครับแล้วก็จะมีพวกคอยดีเป็นกาโต้อะไรอย่างเงี้ย ลิ้นเคจูนหัวฉีดเป็นซีเมนเดกาโฟสองพันสอง
โอ้โหใช้สองพันสองแล้วนะ
ใช่ใช่จบสุด
เนี่ยลิ้นก็เคจูนเนาะ
ใช่ครับก็อุปกรณ์รอบข้างก็พวกสายหัวสายพวก เอช วาย บี อะไรพวกเนี้ย
อืม
เพื่อนเขาก็ช่วยสนับสนุนมา
จาก เอช วาย บี ก็จัดการให้นะพวก
ใช่ใช่
fitting ต่างๆ
ใช่ครับ
อ่าหม้อน้ำ
อุปกรณ์ก็เป็นเอช วาย บี พวก regulate เป็นเป็นของ เอช วาย บี ก็ยังใช้ได้โอเคไม่มีปัญหาหม้อน้ำเป็น
อ๋อผู้เล่น
Workwell
อ่าหม้อน้ำเวิร์กเวล
แล้วก็พวกงานท่อเนี่ยพวกทุกอย่างงานท่ออะไรพวกเนี้ยท่ออินเตอร์ท่ออะไรพวกนี้จะเป็นของพี่อ๋อเจ็ดเจ็ดเขา
อ่าคือตอนแรกที่เราไปดูคันนี้อินเตอร์ไม่ใช่ชุดนี้นะ
ตอนแรกสั่งอินเตอร์เป็นแบบ Speed Factory มาเลย
<laughs> เขาสั่งแล้วก็
สั่งมาแล้วก็แม่งเข้าไม่ได้
แล้วใครเป็นคนสั่งอ่ะนะ
ก็เจ้าของเขาอยากเจ้าของเนี่ยเขาจะโทรมาสั่งงานตอนประมาณสักเที่ยงคืน
อ๋อแล้ว
คือแบบว่าลิ้นเริ่มเริ่มลิ้นเหนียวแล้วเขาจะชอบโทรมาสั่งของแล้วว่าจะเอาสุดๆอยากได้ดีๆดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อินเตอร์นั้นผมเห็นแล้วตกใจเลยอ่ะคือมันต้องแบบ
ก็ตอนแรกสั่งมางงว่าจะยัดเข้าไปยังไงวะน่ะ
ยัดไม่ได้อ่ะ
แต่เขาอยากได้ไงเขาสั่งมาแล้ว แล้วตอนนั้นเขาก็ชอบสั่งงานเที่ยงคืนอ่ะอย่างว่าลิ้นเหลวเลยอ่ะ เอาแบบดีที่สุดเพื่อนขอดีๆก็เลยสั่งมาพอสั่งมาคราวนี้ ใส่ไม่ได้พอใส่ไม่ได้คิดไปเขาก็เลย ซื้ออินเตอร์ garett ใหม่เลยอีกลูกหนึ่ง
อืม
อ่าขึ้นใหม่เลย
ไม่เป็นไรอันนั้นเผื่อไว้อนาคตเนี่ยเปลี่ยนทรง
อ่าเผื่อเขาจะ ใช่ เทอร์โบเราก็จะเป็นเทอร์โบสเปคเก้าร้อยม้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย
<laughs> อ่ะฮะแล้วก็อย่างที่เราเคยไปดูนะคันนี้พวกหัวหมูก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ อ่า
billet ของ Speed Fac หมดแล้ว
ใช่ทานฟง transfer ซิ่งหมด
transfer ซิ่งหมดนะครับข้างหลังก็ซิ่งหมด
ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าตอนนี้ข้างในเปลี่ยนเป็น พี พี จี หมดยัง
อ่าเพิ่งเปลี่ยนมางานนี้เลย
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเฉพาะงานนี้เลย
ใช่เพิ่งเปลี่ยนมาเพราะว่าเราเปลี่ยนไปลงรุ่นโปรไง
อืม
เพราะว่าเกียร์เดิมมันอ่ะพี่ขับแล้วมันเกียร์เหมือนเกียร์สี่เกียร์ห้ามันค่อนข้างห่างเพราะว่าเกียร์สี่เราไปไม่ถึงเส้น พอใส่เกียร์ห้ามันห่างมากเพราะว่าเกียร์มันมีอัตราทดเดียวของพวกเกียร์
อืม
B ขับสี่เกียร์สายมีอัตราทดเดียว
อืม แล้วจากที่พี่ขับ B Turbo ขับสี่เนี่ย
ครับ
กับพวก K ต่างกันยังไงพี่
เอ่อ B ขับสี่ก็ จังหวะออกตัวก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ารถเรา torque น้อย
อ้าว อ่า
ต้องวิ่งสู้รอบอย่างเดียวเลยคือสิ่งที่มันจะมาทดแทน torque ของพวกเครื่อง K ได้คือรอบต้องเยอะ
อ่า
คันนี้เราวิ่งอยู่หมื่นสามร้อย
โอ้โห
วิ่งต้องต้องวิ่งให้ถึงหมื่นสามร้อยทุกเกียร์เพื่อที่จะสับในเลนส์ให้มันอยู่ในรอบที่ย่านเทอร์โบมันใช้งาน
คือถ้าสับก่อนนี้จบเลย
มันก็จะอาจจะเหี่ยวเพราะว่ามันมันเป็นรถซีซีน้อยไง torque ช่วงกลางมันสู้ K ไม่ได้
อ
ก็เลยืต้องวิ่งสู้รอบอย่างเดียว
ม คันนี้คันนี้มันจบกี่แรงม้านะพี่
อาจารย์จูนบาเดโน่ก็ประมาณเจ็ดร้อย
อ๋อ
ประมาณนี้เจ็ดร้อยแล้วก็ก็เราก็คือ Bardeno ขอแค่ตารางน้ำมันได้ เอ เอฟ ได้ที่เหลือแล้วก็มาใส่ที่สนามสไตล์พี่ตี้อยู่แล้ว
เวลาที่ดีที่สุดคือ
เก้าจุดเก้า
ตอน เก้าจุดเก้า นี่พี่เอาเกียร์ พี พี จี เข้าไปยังครับ
อ่าเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ใช่แต่ยังไม่ลดน้ำหนักนะ
อ่าอ่าอ่า
ยังเป็นตันสามสิบอยู่วันนี้เราก็เลยเอาคอมแอร์ออกเปลี่ยนฝาหลังเป็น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 ไฟเบอร์มาเบามา
อ๋อ
แล้วเราวิ่งน้ำหนักตันสามสิบ
แล้วภายในลืมไหมพี่วันนี้
ภายในเท่าเดิมเลยเหมือนเดิมที่มีแค่ไม่มีเบาะหลังอย่างเดียวที่เหลือก็อยู่ครบปกติ
เอาจริงนี่มองมันผ่านก็รถบ้านแล้วนะเบรกยังอยู่ครบอยู่เลย
อ่า ใช่
โอ้ภายในก็ยังไม่รื้อเลยนี่
ยังยังครับเบาะก็ยังเป็นเดิมๆอะไรเงี้ยเอ๊ะ
คือมันก็ยัง feel รถ street อยู่เลยอะ
ใช่ ก็จะเพิ่มพวก ฝาหลังมา
มีแค่ฝาอ๋อ
อยากได้น้ำหนักเบาครับเพราะเราเกินไปเยอะ
คือเขารื้อจริงนะแต่ว่าแบ็คไลท์เขายังอยู่ครบอยู่เลยอะ
ใช่
อืม ดูสิ
สไตล์แบบ street racing อ่ะ drag ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ยัง street อยู่เลยอะ คือก็อยากจะขับไปบนถนนวิ่งเล่นก็ยังทำได้สบายๆ
ได้เพราะเมื่อวานเมื่อวานพี่ไลฟ์สดอยู่ในเฟซพี่พี่ขับมาสนามอยู่ ไลฟ์สดอยู่เมื่อวานขับมาสนามอยู่กลับไป
แล้วขับใช้งานยังขับง่ายอยู่ไหมพี่มัด
ก็ขับได้ปกตินะ ถ้าใส่แอร์ไปก็เหมือนเดิมขับได้รอบเดินบงเดินเบาเปิดแอร์อะไรก็ยังปกติทั่วไปเลยพันหน่อยพันหนึ่งพันสองอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อมีแค่เปลี่ยนฝา
เพิ่งมาใส่วันนี้เลยอยากอยากจะลองน้ำหนักเบาดูไง
แล้วตอนนี้ที่แข่งสนามนี้เหลือน้ำหนักเท่าไหร่พี่มัด
ก็ตอนนั้นวิ่งเอ่อช่างตอนที่ body เต็มรวมพี่ตันสามสิบเพราะว่ารถเปล่าก็ประมาณตันสองอ่ะพี่ก็เก้าสิบเจ็ดแล้วเก้าสิบแปดแล้วอะ
อืมอืม
น้ำน้ำหนักก็น่าจะเหลือสักประมาณอยากได้สักตันสองหน่อยอะไรเงี้ยพอสู้กับเขาได้หน่อยเพราะรถเราก็เครื่องซีซีเล็กด้วยแล้วก็น้ำหนักเราแบกเยอะด้วย
แล้วตอนนี้กะว่าเนี่ยทำมามาขนาดนี้แล้วจะจบสักกี่วิดี
โอ้โห ใจก็อยากเจ้าของเขาตั้งมาก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่า เราก็เข้าใจเขานะเขาเขาก็อยากหวังทำรถมาแต่เราก็อยากได้สักเก้าแปดอะไรเงี้ยเก้าเจ็ดเก้าแปดนะหวังไว้ว่าจะได้ก็อยากทำเต็มที่ถามว่าถ้าว่าจะลึกไปกว่านั้นพี่ว่ามันต้องอะไรอะไร
อ่า เอาเก้าหกเลยฮะ <laughs> อาจารย์บอกต้องเก้าหกแล้ว
อาจารย์บอกเก้าหก
อยู่นี่กดดันตัวขี่แล้วเนี่ย
ไม่ก็ qualify สอง run ผม run หนึ่งอาจารย์ run หนึ่ง แบ่งกันแบ่งกัน
<laughs> อ๋อแบ่งกันเหรอ อ๋อปรับ boost อย่างเดียวเลยนะเพิ่ม
ต้องถามอาจารย์อาจารย์เปลี่ยนอะไรบ้างอาจารย์ทำไปเยอะอยู่รอบนี้พวกตั้ง
boost อย่างเดียว
transfer อะไรพวกนี้อาจารย์ทำไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามอาจารย์แล้วอย่างที่ตอนนี้พอขับมาเริ่มชินกับรถอย่างพี่มัด
ก็โอเค ได้ก็เกียร์แต่ก่อนเราวิ่งเกียร์สั้นเมื่อก่อนวิ่งเกียร์เดิมอะเกียร์หนึ่งมันจะสั้นตอนนี้เราวิ่งเกียร์ยาวเราก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การขับใหม่
อืม
เกียร์หนึ่งค่อนข้างยาวเพราะเราดู
อืม
Speed Factory อ่ะ
อืม
Speed Factory ที่ที่แบงค์ไปถ่ายใช่ป่ะเกียร์หนึ่งเขายาวมากนะ
อืม อืม
เพราะเขาเป็น B คันเดียวเกียร์หนึ่งเขายาวแต่เราอะคงไม่ได้แรงถึงเขาหรอกแต่เราก็ต้องการสองร้อยเมตรกับหกสิบฟุตให้มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่าอันนั้นด้วยหลายๆอย่างแท็ก
ใช่ โอ้เครื่องเขาแรงด้วยรถเขาเบามากแต่เราคงไม่ถึงเขาหรอกแต่ว่าเราก็สิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อตามเขาไป
เครื่องเขาแรงด้วยใช่ ไอเขา billet ทุกชิ้นแล้วพี่เอ้ย
ใช่ใช่โอ้คนคนขับเขาค่อนข้างเก่งด้วยเจมส์แคมป์อะไรเงี้ยคือเจ้าของเขาก็ดูคันนั้นมาเขาก็อยาก
อ่า
อยากได้แต่ค่อยๆ step ไปอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรเรามีอินเตอร์รออยู่แล้วนี่
อินเตอร์มีเทอร์โบก็มีอยู่แล้ว header มีพร้อมอยู่แล้วรอรอที่เขาโทรมาสั่งงานอย่างเดียว
ดูทรงและอนาคตนี่หนีไม่พ้นทรงพวกนั้นจริงนะ
เขาบอกเขาไม่เอากลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกกลับบ้านไม่เขาขี้เกียจกลับบ้านเขาเลยจะทิ้งไว้ให้พี่ตี้ก็เลยก็ค่อยๆทำไปอะไรเงี้ยเห็นเขาเขาบอกอยู่
อ่า ค่อยๆแปลง ค่อยๆแปลงร่างไปเรื่อยๆ
อันนี้พยายามเปิดไอ้นี่อยู่เปิดดูพวกพวกหัวหัวหัวปลาดุกให้เขาดูอยู่
<laughs>
กำลังเปิดดูหัวให้เขาดูอยู่
ผมดูทรงแล้วไม่น่าไม่น่าหนีพ้นว่าต้น
แต่เขาก็อยากลองวิ่งยางนิ้วยางยาง slick นะ แต่ก็คืออนาคตข้างหน้าเราก็ลองเซ็ตยางนี้ให้ให้จบก่อนอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสแล้วดูโง่เฮงแล้วมัน
อืม อืม
มันไปได้ถึงขนาดนั้นเราก็ก็ก็อยากจะลองอะไรเงี้ย
พวกของเรารองรับที่จะไปยางนิ้วยังคันนี้
ครบหมดแล้วคือตอนนี้กำลังสั่งเพลากาเป็นคาร์บอนแบบที่ Speed Factory ใช้อยู่ ก็รอให้แค่อาจารย์สั่งตอนนี้คือเพราะว่ามันไม่มีออเดอร์มันต้องผลิตคือตอนแรกสั่งสั่งแล้วแต่มาไม่ทันเพลากลางคาร์บอนก็คือถ้ามีเพลากลางคาร์บอนทุกอย่างก็ช่วงล่างก็คล้ายๆกับคันนู้นเลย
อ๋อ แต่คันนี้ก็จะเป็นคันหนึ่งที่พี่สามารถออกได้เต็มเหนียวเลยไม่ต้องกลัวอย่างอื่นแตก
อ่าใช่มิดฟงมิดไฟแล้วก็ออกเต็มเสียงอยู่แล้วคือสังเกตตูดมันจะยุบเหมือนรถขับสี่
อ่า
ใช่เพราะเราต้องออกเยอะเพราะว่าซีซีเราน้อยไง
เพราะคัน อ๋อ
ที่อย่างที่พี่บอกซีซีเราน้อยเราก็ต้องเกียร์หนึ่งเราก็ต้องเยอะหน่อยออกสู้กับเขา
นี่คือความยากของพอเป็นเครื่อง B
ใช่ของบี ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่มัดสู้ๆนะขอให้เวลาดีวันดีคืน
ได้ ได้วันนี้ก็ถ้าจบก็ข้าวมันไก่คนละกล่องทีมงานพร้อม
เอา
เสียเสียเขาบอกเสียเขาเปิดไอ้ฝากร้านร้านกาแฟเสียเขาด้วยเสียเจ้าของอ่ะ
เอาเหรอ
อยู่ตรง กรุงเทพกีฬาร้านอะไรนะเอทคาเฟ่อะไรของเขาเขาฝากฝากร้านเขาหน่อยร้านกาแฟร้านกาแฟเพิ่งเปิดเจ้าของรถเขาเปิด
เอาเหรอโอ้ สงสัย สงสัยต้องไปเที่ยวซะแล้วแหละ
พี่ไปสั่งแก้ควยเขาไม่มี
โอ้
พี่พี่ไปสั่งแก้ควยเขาเขาบอกเขาไม่มี
คาเฟ่พี่คาเฟ่พี่มัดใจเย็น มาคุยกับอาจารย์ตี้นิดนึงครับจากที่เราไปถ่ายตอนประกอบเกียร์คัน dc2
ครับ
พี่ตี้ทำอะไรไปเพิ่มครับสำหรับคันนี้
ก็จะมี set transfer set ความหนืดของมัน
อือฮึ
ตอนนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกก็เซตมาประมาณสามรอบละ
อือฮึ
รอบนี้รอบที่สี่ละเราก็พยายามปรับให้มันเนิร์ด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 ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้รถอาการรถอ่ะมันคล้ายๆรถขับหลังละถ้าเดี๋ยวตอนวิ่งเดี๋ยวลองเก็บภาพดูนะรถมันจะแบบ
อืม อ่า
แถๆนิดนึงข้างหลังได้เยอะมากตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าถ้ามันได้เยอะอย่างเงี้ยกับ กับก่อนเนี้ยมันที่ไปวิ่งบุรีรัมย์อะอันไหนมันดีกว่า
อ่า อ๋อ
เพราะบางทีถ้าได้เยอะมันก็ภาระเยอะ
อื
ฮะก็ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อย
ม ตอนนี้ของที่ตอนนั้นพี่เตรียมไว้พวกชุดเกียร์ชุดอะไรพี่ตี้ใส่ไปหมดแล้ว
ๆใช่หมดแล้ว
เต็ดทุกอย่างครบ
ทุกอย่างครบหมดแล้ว
พอเป็น B ขับสี่ความยากของมันคืออะไรครับพี่ตี้
เครื่องมันเล็กเครื่องมันพันแปดแล้วก็กำลังมันน้อยแล้วก็รถก็หนักด้วยภาระก็เยอะด้วยออกตัวยาก
อืมก็คือเรื่องออกตัว
ออกตัวยากนิดนึง ใช่ใช่แต่ลอยๆไปเราก็ คือกำลังมันสู้ไม่ได้ก็จริงแต่เราเน้นรอบเยอะ boost เยอะ
อืม
boost สู้อย่างเดียว วันนี้วันนี้ถ้าสนามดีเดี๋ยว boost เลยสี่บาร์
โอ้โหสี่บาทเลยเหรอ
มีแน่นอนมีแน่นอน
โอ้ยอย่างโหด คือหลักๆก็คือเซ็ตชุด transfer ที่แก้ไขใหม่เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ระบบกระจายกำลัง
อ๋อแล้วที่เหลือก็รอของอย่างที่พี่มัดว่าว่ารอพวกชุดเอ่อเพลากลางคาร์บอนพวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เอากลางคาร์บอนใช้เวลาครับทำนานมาก
อย่างพวก อืมไอ้พวกนี้ก็คือเราออกได้เต็มหนักกว่าเดิม
ใช่คือเพลากลางคาร์บอนน่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ ตัวมันเองมันมันบิดได้คือมันเหนียวแต่มันไม่ได้แข็งมากมันเหมือนสปริงทีเนี้ยมันก็จะซับแรงจังหวะแรกไปทั้งหมดเลย รถแข่งที่อเมริกาใช้ทุกคันเพราะว่าเพลาก็จะไม่แตกเฟืองท้ายก็จะไม่แตกอะไรพวกเนี้ยตัวตัวเพลาเองมันรับซับแรง
อืม อืม มันเหมือนมันซับแรงไปหมดทำให้ทุกอย่างไม่รับภาระหนักจนเกินไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะแล้วมันเหนียวด้วยเหนียวด้วยเบาด้วย อาร์ สามสิบห้า เขาก็เป็นเพลาคาร์บอนมาจากโรงงาน
อ๋อ
อารมณ์เดียวกันครับ
อารมณ์เดียวกันก็เลยต้องสุดท้ายก็ต้องชุดใหญ่คันนี้
ครับ ชุดใหญ่ครับ
อนาคตจะไปหัวปลาดุกไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่ให้คันนี้ส่งส่งมาอย่างนี้
อ๋อ แล้วแต่เจ้าของ
ไปไปตัดของเขาเดี๋ยวเจ้าของบ่น <laughs> ถ้าจะเปลี่ยนก็ย้าย
แล้วอย่าง
body ดีกว่า
อย่างการ set up พวกช่วงล่างพวกโช้คเนี่ยครับแตกต่างกับขับสองไหมพี่ตี้
<laughs> ครับ ก็ค่าเคอย่างเดียวค่าเคสปริงอย่างเดียว
ไปแล้ว เขาไปหวดกันแล้วเจ๊เท่เด็กโบกรถที่นี่หล่อนะเนี่ย
เกมพัดลมอ่ะแม่
เอานี้ใส่เสื้อเสื้ออื่นเสื้ออย่างอื่นจะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายดิโหไม่ถ่ายน้องถ่ายใครวะ
พี่ก็เกินเมื่อกี้พี่ไปรู้รุ่นพี่เห็นชาชอบวิ่งพี่เล่น
อีกหนึ่ง Honda ที่หล่อมากนะทรงประมาณพี่เคนเนี่ยกำลังเท่เลยอีกหน่อยเราจะประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่คือของเราคงสู้เขาไม่ไหวแล้ว ของแต่ละอย่างที่คันนี้ใส่ไว้นี่โหดร้ายมาก ก็ชุดเกียร์เราก็เคยเห็นในคลิปก่อนหน้านู้นนะที่แบบว่าทุกอย่างเป็น billet หมดแล้วเท่าที่จะเป็นได้แล้วก็พวกเฟืองเกียร์พวกอะไรเนี้ยเป็น พี พี จี หมดแล้วนะครับแต่ว่าภายในยังคงแบบเหมือนรถบ้านทั่วไปอยู่ยังมีของครบๆแต่แค่รื้อเบาะหลังเท่านั้นเอง เพราะว่าจริงๆมันก็มีกฎกติกาเรื่องน้ำหนักด้วยก็คือรถพอประมาณนั่นเอง แต่ห้องเครื่องโหดมากอะเดี๋ยวอนาคตเขาคงทำไปเรื่อยๆแหละครับ คงค่อยๆไล่เวลาลงไป เอาเวรกรรมเป็นไรแล้วดิก็มาดูท้ายแท็กครับวันนี้คัน dc2 จบด้วย พลาดนิดนึงครับออกตัวเบอร์อะไรดีหมดเลยนะแต่ว่า นิดนึงเมื่อกี้คือตอนแข่งคือหนึ่งสองหนึ่ง วาวมงแล้วก็แก้ไขไม่ทันครับ ถือว่าจบการรีวิว บางมาร์ทบอกค่อยรอบหน้าเดี๋ยวรู้สึกจะเปลี่ยนทรงอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นคุยกันเล็กๆน้อยๆ จะใส่อินเตอร์ลูกที่อยู่ใน ที่ตอนนั้นที่เราไปถ่ายที่เนี่ยที่อู่พี่อ๋อครับ อินเตอร์ที่โทโบต้องอยู่หน้า
รอบหน้านะอเมริกาจ๋าเลย
<laughs>
โทรบอกหน้าเลย
เออถ้าถ้าจะเอาอินเตอร์ลูกนั้นก็ต้องโหดนั่นแหละครับ โอเควันนี้สำหรับคลิปคัน dc2 ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าได้พาชม Honda โหดๆอีกหนึ่งคันคือหลังจากวันนี้ดูทรงแล้วเขาน่าจะขยับ step เลยคือไหนๆมันก็พังแล้วต้องทำเครื่องอยู่แล้วก็น่าจะเอาอินเตอร์ที่อยู่ที่อู่เนี่ย แล้วก็โทโบเปลี่ยนใหม่ย้ายมาอยู่หน้านะครับคือระบบส่งกำลังเนี่ยเขาคันนี้คือพูดง่ายๆเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วพร้อมที่จะลบแล้วก็เพิ่มแรงม้าได้อย่างสบายๆนะครับไม่ต้องกลัวแตก คิดว่าอนาคตน่าจะโหดกว่านี้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเอาแอร์แล้วอ่ะคือน่าจะไปส่งรถแข่งเต็มตัวแล้วไม่เอาใช้งานแล้วครับเปลี่ยนทรง ก็โอเคครับวันนี้ได้พาเพื่อนๆได้ชม dc2 สวยๆแล้วก็ยังเป็นเครื่อง B อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาพูดง่ายๆว่าฝากติดตามคันนี้ดูซิว่าเครื่อง B All Wheel Drive เนี่ยจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับคืออย่างน้อยยังฝากเวลาลงเก้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เขาหวังไว้แบบอยากได้เก้ากลางไง โอเคยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนเจอกันครับบ๊ายบาย